เบิ่งต้นนี้นะครับ ยางหน้าตาย เดี๋ยวต้นนี้นะ เห็นปะ ยางหน้าตายนะ เริ่มกรีดได้แล้วเด้ เดี๋ยวจะหาว่าบ่ได้มารีวิว
น้ำยาอาจารย์ต้น
น้ำยาอาจารย์ต้นสูตร 2 น้ำหมักอาจารย์ต้นสูตร 2 เบิ่ง ให้เบิ่งสภาพต้นนี้ เริ่มมาจิ้มแล้วนะ อย่าว่าแต่อันมองสูง เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นยางสอย มาจิ้มตรงนี้ด้วย ให้หน่อย น้ำมนต์ นี่ ตัวนี้นี่ มีไหม จิ้มดูหน่อย จิ้มไม่เฉย มารบกวนอันพุ้นนะ รบกวนอันคนงานซะหน่อย เห็นบ่
ออกดีอยู่ เจอ
น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้น เริ่มเอาแล้วล่ะ ต้นนี้ก็ได้ ต้นใหญ่
เราก็ได้
ทาน้ำหมักเนาะ มาละไหลปกๆ น้ำยางเข้มข้นมากครับ น้ำยาง ไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่มีน้ำเลี้ยงเลย ดูสภาพก่อนนะนี่นะ <laughs> กระปูดกระปีด แต่ก็หัดกรีดเอามันก็เก่งแล้ว หมายถึงว่าคนเก่าเพิ่นออกแล้วนะครับ อันนี้ใหม่ช่างมน ช่างมนช่างก่อสร้างนะฮะ มาหัดกรีดยาง เริ่มเก่งแล้วนะ ทางโน้นก็ไหลกกปกอยู่ เลือกเอานะครับ เพราะว่าแถวนี้ยางหน้าตายเกินครึ่ง ก็ค่อยๆเลือกเอา แต่ก็จะกลับมาเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้ใส่ปุ๋ยเคมีละ ใส่ปุ๋ยเคมีก็มาแน่นอนนะ มาเยอะ ไม่ใช่ไม่มานะ มานะ มาอยู่แล้วล่ะ มันยางหน้าตายมันหายเกือบ 100% แล้ว แล้วก็ต้นที่ออกน้อยๆก็มาเยอะ มาเริ่มมา แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีทางดินด้วยมันก็มาเยอะ อย่างต้นนี้นะฮะ ดูสภาพ กรีดแล้วนะฮะ กรีดเอาละ จิ้มดูฮะ กลางต้นก็มีฮะ จิ้มให้ดู เดี๋ยวหาว่าเป็นแต่ยางสอยข้างบน ออกแต่ข้างบนนะฮะ ขอบคุณครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร 2 นะครับ 399 บาท ค่าส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ